คนเป็นเบาหวานทานเบต้ากลูแคนนอกจากจะไม่กระตุ้นอินซูลินแล้วทานต่อเนื่องระยะยาวเป็นผลดีช่วยลดน้ำตาลและช่วยลดการอักเสบได้ด้วยนะคะเบต้ากลูแคนเนี่ยหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะเขามีโครงสร้างเป็นคาร์โบไฮเดรตไม่ใช่เหรอเขาเป็นกลูโคสไม่ได้ไม่ใช่เหรอแล้วกินแล้วเนี่ยมันจะไปกระตุ้นน้ำตาลเพิ่มมากขึ้นหรือเปล่าข้อเท็จจริงก็คือเบต้ากลูแคนเนี่ยนะคะเขามีชื่อทางวิทยาศาสตร์ก็คือว่าเขามีโครงสร้างเป็นคาร์โบไฮเดรตแต่เป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนทุกคนคาร์โบไฮเดรตกลูโคสหรือพรีไบโอติกซึ่งอันนี้ก็คือเบต้ากลูแคนเราจะบอกว่าเป็นพรีไบโอติกเป็นกลูโคสหรือว่าเป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนก็ตามทีแต่ทั้งหมดนี้จะไม่กระตุ้นอินซูลินค่ะและโดยเฉพาะพรีไบโอติกเขาเป็นพรีไบโอติกหรือว่าเป็นกลุ่มแป้งที่สามารถเขาเรียกว่าละลายน้ำได้เนาะพรีไบโอติกชนิดละลายน้ำได้เนี่ยเป็นสิ่งที่จุลินทรีย์ตัวที่ดีชอบมากเลยค่ะพอเราทานต่อเนื่องสม่ำเสมอจุลินทรีย์ตัวที่ดีที่จะเป็นเกราะป้องกันที่จะขยายอาณาจักรเพื่อจะปกป้องเซลล์ของเราเนี่ยจะเพิ่มปริมาณมากขึ้นและเมื่อจุลินทรีย์ตัวที่ดีเพิ่มมากขึ้นเขาก็จะไปจัดการจุลินทรีย์ตัวที่ไม่ดีเนาะเพราะฉะนั้นเวลาที่ใครทานเบต้ากลูแคนต่อเนื่องจะช่วยลดคอเลสเตอรอลด้วยช่วยลดน้ำตาลด้วยแล้วก็ช่วยลดเซลล์มะเร็ง